สวัสดีครับ เข้ามาดูก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงหากินวันนี้เรามาบุกตลาด ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน วันนี้เรามาหากินกันที่ตลาดเซฟวันค่ะ
ความตั้งใจแรกที่จะมาที่นี่ก็คือมาหากินกุ้ยช่ายค่ะกับข้าวโพด แต่เดินไปเดินมามาสะดุดตาที่ร้านหนึ่งค่ะคิวเยอะมาก เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆค่ะว่าเขาทำอะไรกัน อ๋อ นี่แหละที่เราอยากทำมานานแล้ว มันฝรั่งอบค่ะ ใส่ชีส มาดูวิธีการทำค่ะว่าเขาทำยังไงบ้าง อบมันฝรั่งให้สุกนะคะ ผ่า แล้วก็ทาเนย คว้านค่ะ คว้านมันฝรั่งออกมา ให้เนื้อมันเป็นผุยๆ <laughs> บ้านเราเรียกว่าผุยๆ ผงๆ หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ อ่ะ คอยดู ทาเนย เนยจืดหรือเนยเค็มนะทีเนี้ย ไม่กล้าถาม เอาคลุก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 เข้าไป ให้เนยผสมกับเนื้อมันฝรั่งนะคะ แต่ยังคงเปลือกมันฝรั่งไว้ อันนี้น่าจะเป็นเกลือนะคะ แสดงว่าเมื่อกี้เนยจืด แล้วก็มายองเนสแน่เลย อุ๊ย น่ากินแล้วอะแค่เนี้ย อันนี้นะ คนที่มาสั่งต้องจ่ายเงินไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รับบัตรคิว แล้วก็ไปเดินช็อปรอเลย เพราะว่าใช้เวลาในการทำนิดนึงนะ สังเกต ค่อนข้างใช้เวลา แล้วก็มีหน้าข้าวโพดด้วยนะคะ ที่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะไปทำใส่แฮม ใส่ปูอัด ใส่ข้าวโพด น่าจะอร่อยไปอีกแบบ นี่ทาเนยอีกแล้วค่ะ ข้างหลังเป็นเครื่องอบนะคะ เครื่องอบเตาถ่านน่าจะหอมดีเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องกริล เดี๋ยวต้องเราต้องไปซื้อ เราไม่มีอย่างนี้
นะคะสี่สิบเก้าบาท ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายตังค์
สี่สิบเก้า บาทไม่ถือว่าแพงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทำอาหาร แต่อยากกินอาหารอะไรประเภทแบบนี้
เก้าพันห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะถ้าจะส่งแต้มลูกค้าเก็บไว้ได้เลยนะคะ
สังเกตว่าในตลาดเซฟวันจะมีร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ใครมาเซฟวันอย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขานะคะ เราควรจะ move on ไปที่อื่นได้แล้วแหละ ไป
สามชิ้นห้าสิบห้า ประตูเลือกเลย
เขียว
รวมได้หมดเลยนะ เคฟเย็นเอาไหม
อีกร้านหนึ่งที่คนต่อคิวเยอะมากก็คือเป็นร้าน Only กระเพราเซฟวันโคราชนะคะ
มาดูนกกระทาทอด จานละห้าสิบบาท
ครับผมจานละห้าสิบบาทครับ
เสียบไม้
กรอบๆทานได้ทั้งตัว
ไม่เอาไส้มันออกเหรอ
หนึ่ง หนึ่งจานมีแปดตัวครับผม
หนึ่งจานไม่ได้เอาไส้มันออกเหรอคะ
อ๋อมันไม่ได้เป็นไส้นะมันเป็นเหมือนที่เลี้ยงหาตัวมันอยู่
ไม้ละสิบบาท
จะเห็นร้านแมงกะพรุน เคบับ ม่อนดอง กุ้งดอง ไก่เกาหลีเนี่ยเยอะมากนะคะที่ตลาดเซฟวัน ก็แสดงว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของการกินของคนโคราชไปแล้วนะคะ ส่วนเรานั้นก็กินส้มตำผัดหมี่เหมือนเคยค่ะ พอได้มีแรงมาช็อป แล้วตอนนี้ก็ได้ของกลับบ้านแล้ว แต่ที่สำคัญเราต้องแวะซื้อนี่ค่ะ อุปกรณ์มันอบของเรา แก๊สแล้วก็หัวพ่นไฟ
ใช้ไงวะ
พยายามอ่านวิธีแล้วก็ใช้ไม่เป็น ไม่เป็นไรซื้อไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหาวิธีทีหลัง กระดาษฟอยล์อยู่ไหน อ้าว อันนี้ไม่ใช่ ฟอยล์ ฟอยล์ อยู่นี่ค่ะ อันเดียวคงไม่พอสองเลย ได้แล้วอุปกรณ์การทำมันอบ ฉะนั้นก็ถึงเวลาที่เราควรจะกลับได้แล้วนะคะ แม้จะมีรถรางบริการแต่เราไม่สนค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจจะมาออกกำลังกายด้วยการเดิน อ่ะเฮ้ยๆคนมุงเยอะมากอะไรกัน เสื้อตัวละยี่สิบบาท บ้าบอ
มาเอาของมา
อ่ะ นางอยากได้ปล่อยให้นางช็อปไปตัวละยี่สิบบาท ในขณะที่นางกำลังเลือกอยู่นั้น เจ้าของร้านก็ยื่นเสื้อมาให้ แล้วบอกว่า อ้าว ตัวใหญ่อยู่นี่
กางเกงหกสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่เซลเลยนะคะคนไหนปวดมา
ตลาดเซฟวันโคราชถือว่าเป็นตลาดที่มีทุกสิ่งจิงกะเบลจริงๆเลยนะคะ อยู่ดีๆก็อยากได้รองเท้าแตะร้านนั้นที่ผ่านมา ก็ต้องย้อนตามหาสิคะรออะไร อ่ะ ไม่ใช่ร้านนี้ เอ้ย อันนี้น่าแวะ เขามุงอะไรกัน น่าค้นเนาะ ค้นก่อน ค้นไปค้นมาเสียเงินจนได้ พอหันมาอีกแวบหนึ่งเจอแล้วค่ะ ร้านรองเท้าที่เราตามหา และแล้วเราก็ได้รองเท้าเพื่อสุขภาพ ตอนตั้งใจหาไม่เจอ พอจะเจอเจอแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไป
กลับค่ะ กลับกลับ ในระหว่างทางเดินไปหารถนั้น ก็มีของกินระรานตาอีกมากมายเหมือนเดิม เป็นเหตุทำให้เราหลงนิดหน่อยนะคะ
รถเราอยู่ไหน <laughs> เรามาเดินใช่ไหม ล็อกไหนเรา ล็อกนี้หรือล็อกนู้น เมื่อกี้ภารกิจตามหารองเท้า ต่อไป ภารกิจตามหารถค่ะ กดรีโมทหา นู่นอยู่นู่นเสียงอยู่นู่น
เทคนิคการหารถของดิฉันก็คือการกดรีโมทหาค่ะ แล้วก็ฟังเสียงเดินตามเสียงนั้นไป เราก็จะเจอรถแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วรอชมคลิปหน้าค่ะ การทำมันอบเจอกัน